สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็ จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพาะ พริกนะคะเพาะเมล็ดพริกซุปเปอร์ฮอท2นั่นเองนะคะ โดยเราจะ มีวิธีการนะคะในการเพาะอย่างไรนะคะ เพื่อนๆก็ รอติดตามชมกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะ มีเพียงถาดเพาะนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์แล้วก็ดินเพาะแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการนะคะ และขั้นตอนในการเพาะกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมดินเพาะกันเลยนะคะ โดยดินเพาะเราก็ง่ายๆนะคะ ไปหาซื้อตามร้านต้นไม้มานะคะ เมื่อได้มาแล้ว เราก็จะนำมาร่อนเพื่อให้ได้เฉพาะดินที่ละเอียดนั่นเองนะคะ เอาพวกขุยมะพร้าวกากมะพร้าวออกนะคะ เอาเฉพาะ ดินที่ละเอียดนะคะ เขาจะได้ งอกง่ายนั่นเองนะคะเพื่อนๆวิธีการนี่ค่ะ ใส่ตะกร้าที่มีรูนะคะ แบบนี้แล้วก็ทำการเขย่าเขย่านะคะ ร่อนดินให้ร่วนซุยนั่นเองนะคะ ดินที่ได้นะคะเขาก็จะละเอียดและก็ร่วนซุยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนที่2ไปดูกันเลยค่ะ ดินที่เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำมาใส่ในถาดเพาะนะคะ ตักใส่ไปในถาดเพาะให้ได้ประมาณ ครึ่งนะคะ ประมาณเกือบเลยครึ่งไปนิดหนึ่งคือให้มีช่องว่างอยู่ประมาณสัก1เซนนะคะ เราไม่ได้ใส่จนเต็มนะคะถาดเพาะเลยในขั้นตอนที่2นี้นะคะ ก็วิธีการก็อย่างนี้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เขา เต็มหลุมนะคะ หลุมเพาะแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะใช้มือหรือใช้อุปกรณ์ ทุ่นแรงแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ใช้ อุปกรณ์ในการ ก่อสร้างนะคะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เกียงฉาบปูนนั่นเองนะคะ เอามา นี่ค่ะตักดินนะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะใช้ อะไรนะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้เต็มทุกช่องนะคะเพื่อนๆสำหรับดินเพาะนะคะ ถ้าเพื่อนๆสามารถใช้เป็นดินออสโมโคสเนี่ย ไม่ใช่ดินออสโมโคสนะคะ ก็เรียกดินอะไรนะ อันนี้ก็ จำไม่ค่อยได้เลยนะคะ ก็เรียก พีซมอสนะคะ ใช่ค่ะพีซมอสเนี่ยจะดีเลยนะคะทีนี้มาดูกันนะคะ เราจะให้เขาเหลือช่องว่างนะคะ ประมาณ1เซนนะคะ ประมาณ1เซนนิดๆนะคะ แล้วก็ นำพริกนี่ค่ะเมล็ดพริกซุปเปอร์ฮอตนะคะ อันนี้เราใช้เป็นยี่ห้อสอนแดงนะคะ มาทำการหยอดลงในหลุมนะคะ หลุมละ 1เมล็ดนะคะ ที่ใช้ ยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาจะมีอัตราการงอกที่ เยอะนะคะ เกือบ 100% เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะหยอด หลุมละ1เมล็ดเท่านั้นนะคะ สำหรับพริกซุปเปอร์ฮอตนะคะ ก็เป็นพริกที่ถือได้ว่ามีรสชาติที่ เผ็ดมากนะคะเพื่อนๆใช้ทำอาหารนะคะโดยเฉพาะส้มตำเนี่ยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะเพราะเผ็ดจัดจ้านมากนะคะ ดินที่ใช้เพาะนะคะถ้าเราใช้เป็นดินพีชมอสเนี่ยคือเขาจะป้องกันเชื้อราคือเขาจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเวลาต้นโต มาได้สักระยะหนึ่งเขาจะเหี่ยวเฉาไม่มีเลยนะคะเขาจะ ป้องกันในเรื่องของเชื้อราได้ดีเลยนะคะ เมื่อเสร็จขั้นตอนการหยอดเมล็ดแล้วนะคะขั้นตอนที่ ต่อไปนะคะก็คือนำดินนะคะมากลบเมล็ดพันธุ์นะคะเมล็ดพริกซุปเปอร์ฮอตเนี่ยค่ะ ในถาดเพาะคือ ขั้นตอนนี้ก็คือ กลบแล้วก็อัดให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับวิธีการเพาะ พริกซุปเปอร์ฮอตนะคะ ในอัตราการงอกก็ถือได้ว่างอกเยอะมากนะคะเกือบ 100% เลยนะคะ นี่ค่ะเกลี่ยอย่างนี้นะคะค่อยๆเกลี่ยเพื่อที่จะปิดเมล็ดเพราะว่าเวลาเรารดน้ำนะคะเมล็ดเขาจะได้ไม่กระจายนั่นเองนะคะเพื่อนๆ การดูแลนะคะก็ไม่ยากนะคะสำหรับ การเพาะเมล็ดก็แค่ นำเขาไปวางไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะในอันดับแรกแล้วก็ทำการรดน้ำนะคะ เช้าเย็นนะคะแค่นี้นะคะ นี่ค่ะเกลี่ยให้มิดทุกๆช่องแบบนี้นะคะแล้วก็อัดดินให้แน่นเลยนะคะ เวลาเรารดน้ำไปดินเขาก็จะยุบไปอีกนะคะดังนั้นก็คืออัดให้แน่นเลยนะคะ เคาะๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีช่องว่างเราก็เติมดินให้เต็มอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆดินที่ใช้ก็ต้องร่วนซุยนะคะเพื่อป้องกันการอมน้ำนะคะถ้าอมน้ำมากๆเนี่ยทำให้เมล็ดเน่าได้แล้วก็ไม่งอกนะคะ เกลี่ยให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะไม่ต้องใจร้อนนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับนะคะ การเพาะเมล็ดนะคะก็สามารถเพาะได้หลากหลายวิธีนะคะแต่ในวันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็นำวิธีการเพาะเมล็ดลงในถาดเพาะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือนำเขาไปวางไว้ในบริเวณที่ร่มรำไรนะคะแล้วก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ก็คือที่ยกสูงได้ก็ยิ่งดีนะคะเพื่อป้องกันพวกมดแมลงนั่นเองนะคะ รดน้ำแบบนี้จนชุ่มนะคะแล้วก็ มาดูกันนะคะว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้นี่ค่ะ จะต้องหาที่สูงๆวางนะคะ เราจะอันนี้เพาะปลูก channel ใช้กล่องโฟมนะคะ มาวาง เขานะคะ เพราะว่าถ้าไว้บนพื้นเลยเนี่ยมดนะคะเขาก็จะ เข้ามานะคะทำให้ต้นพันธุ์ของเราอาจจะมี เพลี้ยนะคะ เพราะว่ามดเขาจะนำเพลี้ยขึ้นมานั่นเองนะคะ วิธีป้องกันก็คือวางไว้บนที่สูงนะคะ ป้องกันมดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราเพาะแล้วเนี่ย อีกกี่วันนะคะเขาถึงจะ งอกมานั่นเองนะคะ อันนี้ช่วงนี้เราก็ทำการรดน้ำเช้าเย็นอย่าให้ดินเขาแห้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เขางอกกันแล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเพาะแล้วนะคะ ประมาณ 7 วันนะคะ เมล็ดเขาจะเริ่มงอกนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ได้ประมาณ 10 กว่าวันนะคะ เขาจะมีลักษณะที่โตได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ระวังไว้ใต้ร่มไม้นะคะ ย้ายที่ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะ ต้นเขาจะได้แข็งแรงนั่นเองนะคะ ในช่วงที่เขางอกเป็นต้นแล้วนะคะ สำหรับวิธีการเพาะก็ นี่ค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ